มาใบ้คำคนละห้าคำทีมไหนทำคะแนนได้เยอะที่สุดก็จะเป็นผู้ชนะไป
ของที่เรากินเรียกว่า
ข้าวผัดปู
อาหารตามสั่ง
โอ้ยถูกต้อง อ่ะ
ดื่มน้ำสีดำๆปะเครื่องอึกาแฟ
กาแฟ
สวัสดีค่ะ The Enterview วันนี้กับว่านค่ะ แล้วก็ทีมนักแสดงจากรักจะตาย My Miracle ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ผมก็เป็นคนหนึ่งนะ ที่ไม่อยากเสียคุณไป
รักเธอคือทุกอย่างที่เป็นเหมือนปาฏิหาริย์
สิงโตนะครับผมรับบทเป็นมัคควัตครับผมตัวมัคควัตเนี่ยก็จะทำอาชีพเป็นยูทูบเบอร์บล็อกเกอร์แล้วก็เป็นเจ้าของเพจนะครับแล้วก็เป็นจิตอาสาด้วยครับผม
สวัสดีค่ะเอสเธอร์นะคะในเรื่องนะคะรับบทเป็นนีรชาค่ะก็จะเป็น working woman นะคะอยู่ในบริษัทดูแลสินค้าค่ะ
สวัสดีครับผมหน่องธนานะครับผมรับบทเป็นคุณหมอวรินทร์ครับผมก็เป็นคุณหมอเกี่ยวกับเรื่องของโรคมะเร็งครับผม
สวัสดีค่ะไมค์นะคะในเรื่องก็รับบทเป็นโอปอค่ะเป็นคู่กัดกับนีรชานะคะแล้วก็เป็นคนที่แอบรักคุณหมอค่ะตั้งแต่สมัยมหาลัยนะคะ
โอเคค่ะสำหรับช่วงนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาเล่นเกมกันซึ่งเกมที่เราจะเล่นมีชื่อเกมว่าใบ้ให้หนูหน่อยทั้งสี่คนจะต้องจับเป็นทีมก็คือพี่เอเธอร์คู่กับพี่สิงโตพี่หน่องคู่กับพี่ไมค์มาใบ้คำคนละห้าคำทีมไหนทำคะแนนได้เยอะที่สุดก็จะเป็นผู้ชนะไปส่วนคนที่แพ้จะได้ขึ้นเป็นปกของเทปนี้แต่ว่าจะไม่ได้แคปหน้าสวยๆหล่อๆจะไปแคปตอนที่หน้าเราหลุดหลุดเวอร์เวอร์นิดนึงแล้วมาแปะเป็นปกให้
อ๋อในรายการ
อ่าในรายการ
ไม่เป็นไร
น่าจะมีเยอะแยะ
อ๋อในนั้น
ใช่แล้ว โอเคพอไหมเอ่ยพอไหมเอ่ย
ทำท่าได้
หนึ่งสองสามคำแรกค่ะ
โอ้
กินของที่เรากินเรียกว่า
ข้าว
อ่า
อาหาร
อืมอาหารอะไร
เราก็อยากชนะไง
ข้าวผัดปู
อาหารตามสั่ง
โอ้ยถูกต้อง อ่ะต่อไปค่ะ
โห ใครคิดอ่ะ
ป่วยต้องกิน
ยา
อ่า
ใน
นับสี่แล้วนับสี่แล้ว
จีนกำลังภายในยาย
าแพทย์แผนจีน
สอง
ยา
หนึ่งหมดหมดหมด
ไม่รู้จะว่าอะไรอ่ะ
เฉลยได้ไหมอ่ะยาอายุวัฒนะ
โอ้โหยาก
ต่อไปต่อไป
นก
ขยับได้ขยับ
อุ้ย
ฟาวค่ะฟาวค่ะนกคำแรกคือนก
อ่ะ
นกฟลามิงโก้
อ่ะถัดไปถัดไปอ่ะทีมงานซูมให้แล้ว
อยู่กลางทะเล
เกาะ
ไม่มีคน
ก่อนที่มันไม่มีคน
ก็ไม่มีคนเลย
เกาะล้าง
โอเคคำสุดท้ายของพี่สิงห์แล้ว
สิงโต
เงี้ยว
สิงโต
เล่นใหญ่กว่านี้
แค่
สิงโตวัก
มันทำอะไรอันนี้คือการทำ
ราม
โอเคอ่ะเดี๋ยวให้พี่สิงโตนั่งก่อน
อัดอยู่ด้วยซูมอยู่ด้วยมา
ตัดออกแล้ว
ถัดไปคือพี่หน่อง
มาตาผม
กับพี่ไมค์โอเคค่ะคำแรก
โอ้โห
อะไรอะ
ไก่ไก่ออก
ไข่
ไข่
เจียวไข่ดาวไข่เค็ม
เคยเคยเคยดูหนังมาที่มันมี
เอสเธอร์
เออ
เอสเธอร์เอก
สอบนิดนึง
เอกเอสเธอร์
ภาษาไทย
ไข่อะไรไข่อะไร
ไข่อะไรล่ะ
เออนั่นแหละไข่อะไรเมื่อกี้
ไข่อะไรได้ไหมอะ
ถูก ได้แล้วถูกต้อง
ไข่อีสเตอร์
แล้วมันคืออะไร
ไข่อีสเตอร์
อ๋อ
อ๋อมันคืออีตัวเองอะแหละ
ใช่
อ๋อ
อันเดียวกัน
เออได้เก่งเก่งเก่ง
โอ้โหดีนะ
คำที่สองค่ะ
ดำน้ำ ไป
ดูปลา
ดูอะไร
ปลาปลากระลัง
มีอ่ะดูปากกา
ถูก สองคะแนนมาแล้วมาแล้ว ถัดไปถัดไป
พรุ่งนี้ต้องตื่นไปทำงานเราต้อง
ตั้งนาฬิกาปลุก
ต้องตื่นอ่ะ
โอ้
อุ้ย
สุดยอด
ผิดสักหนึ่งผิดสักหนึ่ง
เฮ้ย มา
ถัดไปค่ะถัดไป
แกล้งแกล้งผิดให้หนึ่งอันก็ได้คือรถไฟที่
สถานี
สถานี
หัวลำโพง
อุ้ย
หัวลำโพง
เวอร์มาก
สุดยอดสุดยอดคำสุดท้ายคำสุดท้ายของ
ห้าคำแล้วค่ะ
อันนี้ง่ายเกินดื่มไปนี่มาตอนเช้าเช้าดื่มน้ำสีดำๆป่ะ
พี่น้อง
กาแฟ
อ่ะกาแฟ
อ่ะ
อ่าเวลาทำเนี่ย จะต้องใช้อะไรทำเอาเม็ด
เครื่องชงกาแฟเม็ดกาแฟเครื่อง
เครื่อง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 เอาเม็ดใส่ลงไป
เครื่องทำกาแฟเครื่องชงกาแฟ
เครื่อง เครื่องทำกาแฟไม่ใช่เครื่องเครื่องอึกาแฟ
ห้า
เครื่องบดกาแฟ
อ่ะเครื่องบอกว่า
สุดยอด
โหด
เก่งมาก
รับ
มาก
ค่ะ
ไปเลย
เวอร์
เพราะฉะนั้น
รับไปเลยห้าแต้ม
มาก
โทษทีนะพยายามพยายามผิดแล้ว
โอ้ โห
เราเล่นเอามันแต่ว่าสุดท้ายเราผิดชอบร่วมกันสี่คนโอเคไหม
อ่าโอเค
อ่า happy ทีมนั้น happy
ก็ไม่ติดอยู่แล้วสวยทุกช็อต
ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ซีรีส์ของพวกเรานะคะ รักจะตาย My Miracle นะคะ รับรองว่าสนุกครบรสแล้วก็ได้ข้อคิดดีๆแน่นอนค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะว่าแล้วก็พี่ๆทุกคนต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่
บ๊ายบายคร
บ๊ายบายค่
ะ
ับ
ะ